ได้ยินเกี่ยวพ่อเป็นวีรชน
ของคนกะเหรี่ยงพ่อเป็นคนที่กล้าหาญต่อสู้แล้วก็แบบเรียกร้องสิทธิ์ให้กับ ชนชาติพันธุ์ชนเผ่าพื้นเมืองอย่างพวกหนูค่ะ กล่าวว่าหนูจะเรียนเป็นพยาบาลค่ะ เพราะว่าหนูอยากกลับมาแบบดูแลครอบครัวดูแลประชาชนแล้วก็ดูแลคนที่ว่าใกล้ตัว
มีความกล้าหาญเหมือนพ่อ กล้าที่จะทำกล้าที่จะลองหรือถ้าเกิดเป็นไม่ได้ก็อยากจะเป็นนักการทูตสื่อสารระหว่างประเทศ เพราะว่าพอรักครอบครัวของตัวเองเดือดร้อนหรืออะไรพวกเนี้ยก็สามารถย้ายครอบครัวตัวเองไปอยู่ที่ประเทศที่เราเป็นทูตได้
แนะนำตัวนิดนึงได้ไหมคะเริ่ม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกายารัตน์รักจงเจริญค่ะ เป็นลูกสาวคนที่2ของพ่อบิลลี่พอละจีรักจงเจริญค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงประกาศศิลป์จงเจริญค่ะ ชื่อเล่นชื่อเบนค่ะ เป็นลูกคนที่ 4 ของพ่อบิลลี่พอละจีค่ะ
พี่สาวคนโตชื่อพี่โอ๊คค่ะ ปฏิภารักจงเจริญค่ะ ตอนนี้พี่ก็เรียนอยู่ปี1ค่ะ คนที่3รองจากหนูก็ชื่อหันนรงค์รักจงเจริญค่ะ ชื่อน้องบิ๊ก น้องตอนนี้กำลังจะขึ้นม.4 ค่ะ คนสุดท้องชื่อน้องวีค่ะ ชื่อปวีกรรักจงเจริญค่ะ ตอนนี้น้องก็กำลังจะขึ้นป.6 ค่ะ รู้มาจากคุณแม่ว่าพ่อเดินทางลงมาจากบางกอยแล้วก็ถูกอุทยานจับตัวไป เพราะว่าเอาน้ำผึ้งลงมาด้วย แต่ว่าทางอุทยานแจ้งว่าปล่อยตัวแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มีการปล่อยตัว แล้วก็พ่อก็ยังไม่ได้กลับบ้านมาประมาณนั้นค่ะ แล้วก็พ่อก็กลายเป็นบุคคลหายสาบสูญ ตอนเด็กๆก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากมาย แต่ว่าแค่สงสัยว่าทำไมพ่อไม่กลับบ้าน ตอนนี้ก็ผ่านมาหลายปี จนวันนี้ครบรอบ10 ปีก็ยังไม่เจอตัวมันนั้นค่ะ เรื่องสิทธิที่ดินทำกินของปู่ขออี้ ตอนนั้นมีเรื่องปัญหาที่ดินทำกินของชาวบ้านบางกอยค่ะ แล้วก็แบบเหมือนกับว่า ชาวบ้านมีปัญหากับอุทยานในด้านเรื่องที่ดินทำกิน พ่อก็มีการไปช่วยแล้วก็แบบต่อสู้เรื่องสิทธิของชาวบ้านเพื่อให้ชาวบ้านได้มีที่ดินทำกิน แล้วก็ได้กลับไปอยู่บนใจแผ่นดินบนที่ดินเก่าของเราค่ะ และหลังจากนั้นพ่อก็ เหมือนหายไปค่ะ แล้วก็มีการดำเนินคดีต่างๆ แบบขึ้นลงขึ้นศาล แต่ จนทุกวันนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้า บางครั้งก็อาจจะมีคดีนิ่งๆบ้างค่ะ
หนูรู้แค่ว่า พ่อหายไปไหน เพราะว่าตอนนั้นเพิ่งแค่4 ขวบ
มันรู้สึกตึงเครียดแบบตอนอยู่ในศาลก็คืออึมครึมแบบอารมณ์แบบเราเป็นเด็กแล้วเขาก็เป็นผู้ใหญ่ประมาณนั้นเราก็แบบไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงมานั่งกันแบบนี้แล้วแบบเขาพูดเรื่องอะไรกันนะทำไมมันเป็นผู้ใหญ่จังแล้วก็เป็นแค่เด็กเราก็ไปนั่งดูแบบเราไม่เข้าใจอะไรพอโตขึ้นมาแล้วก็แบบอ๋อ มันเป็นเรื่องที่แบบ เป็นเรื่องคดีของพ่อเรานะแล้วก็เป็นแบบเรื่องการต่อสู้แบบเหมือนกับเป็นการต่อสู้อีกรูปแบบหนึ่งในชั้นศาลประมาณนั้นนะคะพอยิ่งโตเราก็ยิ่งเข้าใจเรื่องพวกการขึ้นลงขึ้นศาลมากขึ้นตอนแรกที่สงสัยคือเห็นพี่ๆนักข่าวตากล้องที่ว่าถือกล้องนะเราก็สงสัยว่าเอ๊ะอันนี้คืออะไรเขาถือแล้วก็เขามาทำเรื่องอะไรกันเราก็ถามแล้วพี่ๆเขาก็จะมีบอกบ้างแล้วก็มีบางเรื่องที่ว่าเกี่ยวกับพ่อเราก็จะถามกับคุณแม่ค่ะแล้วแบบถ้าเราสงสัยอะไรที่ว่าแบบเกี่ยวกับเรื่องคุณพ่อเราก็จะถามคุณแม่ว่ามันเป็นยังไงนะมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าแล้วแบบต้องทำยังไงส่วนเรื่องคดีถ้าเกิดเราสงสัยตรงไหนที่คุณแม่ไม่รู้เราก็จะถามพี่ๆทนายค่ะว่าแบบมันเป็นยังมายังไงประมาณไหน ถ้าเกิดหนูมีโอกาสหรือว่าสามารถช่วยเหลือประชาชนหรือว่าคนที่ว่าเป็นญาติพี่น้องของพ่อได้หรือว่า คนที่เป็นชาติพันธุ์เหมือนกับเราได้เราก็อยากช่วยเหลือให้มากที่สุดอาจจะช่วยได้ไม่เหมือนกับพ่อหรือว่าอาจจะช่วยได้มากไม่ถึงกับพ่อแต่เราก็อยากช่วยให้มากเท่าที่เราจะทำได้ค่ะและถ้าเกิดมีโอกาส ได้แบบช่วยเหลือในด้านเรื่องของที่ดินทำกินอันนี้หนูก็อยากจะช่วยแล้วก็เรื่องสิทธิ์ด้านเรื่องบัตรประชาชนเพราะว่ามีพี่น้องบางส่วนที่แถวๆนี้บางคนก็ยังไม่ได้เรื่องบัตรประชาชนพวกนั้นค่ะถ้าโตไปแล้วหนูสามารถช่วยได้หนูก็จะช่วยค่ะ
มีความกล้าเหมือนพ่อ กล้าที่จะทำ กล้าที่จะลอง
แล้วอะไรที่เราอยากสานต่อในสิ่งที่พ่อทำเอาไว้บ้างอะคะ
ก็ เกี่ยวกับชาวบ้านที่ไม่ค่อยมี ที่อยู่ หรือไม่ก็สัญชาติ ก็อยากช่วยพวกเขามีที่อยู่ก็มีสัญชาติ
ถ้าหนูเรียนมหาลัยหนูกะว่าหนูจะเรียนเป็นพยาบาลค่ะ เพราะว่าหนูอยากกลับมาแบบดูแลครอบครัวดูแลประชาชนแล้วก็ดูแลคนที่ว่าใกล้ตัวกลับมาดูแลรักษาแล้วก็แบบเป็นพยาบาลประจำท้องถิ่นประมาณนั้นค่ะอย่างเช่นบางกอยเนี่ยลงไปข้างล่างคือแบบไกลมากกว่าจะขึ้นมาถึงก็คือแบบทางลำบากมากถ้าเกิดเป็นไปได้แล้วก็มีสามารถมีแบบอนามัยชุมชนหรือไม่ก็เวลา
เพราะอะไร
สถานีรักษาแบบชาวบ้านแบบในแบบยามป่วยฉุกเฉินจริงๆในบนพื้นที่มันก็คงจะดีกว่านี้แบบประชาชนอาจจะแบบไม่ต้องแบบเจ็บไข้ได้ป่วยหนักหรือว่าถ้าเกิดแบบเจ็บไข้แบบเล็กๆเราก็สามารถแบบไป ช่วยได้หรือว่ารักษาได้ในระยะหนึ่งค่ะบางครั้งถ้าเจ็บหนักๆก็อาจจะแบบมีถึงเสียชีวิตค่ะแบบไข้มาลาเรียแล้วก็ไข้เลือดออกพวกนั้นอาจจะลงไปไม่ทันอาจจะลงไปหาหมอไม่ได้หรือว่าแบบไม่มีรถลงไปเพราะว่าที่นี่ค่อนข้างจะไกลจากแบบในตัวเมืองมากเลยค่ะแล้วทางลงไปมันก็ลำบากแบบยากเด็กบางคนหรือว่าผู้ใหญ่บางท่านที่ว่าแก่แล้วเขาก็แบบลงไปไม่ไหวบางคนก็อาจจะไม่ได้ลงไปแล้วก็แบบยอมป่วยแบบนี้ดีกว่า หนูก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเป็นพยาบาลแล้วแบบเราสามารถกลับมาช่วยที่นี่ได้เราก็กลับมาช่วยที่นี่ดีกว่า
ตอนนี้หนูก็ยังไม่มั่นใจเพราะเพิ่งอยู่แค่ม.2 แต่ว่าที่ลองคิดดูก็ตอนแรกก็อยากเป็นนักกีฬาแต่ว่าเขาบอกว่าเป็นนักกีฬาที่ประเทศไทยเนี่ยมันไม่รุ่งต้องไปเป็นต่างประเทศแต่ก็ ยังไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่าก็เลยกะว่าถ้าเกิดเป็นไม่ได้ก็อยากจะเป็นนักการทูต สื่อสารระหว่างนี่ ระหว่างประเทศเพราะว่าพอรักครอบครัวของตัวเองเดือดร้อนหรืออะไรพวกเนี้ยก็สามารถย้ายครอบครัวตัวเองไปอยู่ที่ประเทศที่เราเป็นทูตได้
เราตั้งใจจะย้ายประเทศไปเลย
<laughs> เพื่อเหตุฉุกเฉินนะ <laughs> พอเราสมมติณเวลานั้นอะแบบในอนาคต ประเทศไทยอาจจะแบบเป็นประเทศที่แบบไม่น่าอยู่แล้วอะแล้วก็ <laughs> ย้ายครอบครัวมาอยู่
หรือว่าเชื่อประชาชนแบบนั้นใช่ไหม
หรือไม่ก็คนอื่นๆ
ค่ะ
เราคือผู้คน อยู่บนพื้นดินเดียวกันหล่อเลี้ยงพืชพันธุ์ร้อยเรียงเป็นพื้นป่า
ก็เวลาเขาถามหาพ่อเขาก็เลยต้องปลอบใจเขา ว่าให้ปล่อยวาง ให้ ถ้าคิดถึงพ่อก็ให้นึกถึงความดีที่พ่อทำไว้พ่อไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัวนะพ่อทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมทำเพื่อทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยค่ะแม่ก็คือพ่อคนหนึ่ง <laughs> แม่คือมีหลานสองคนคือ มีทั้งพ่อทั้งแม่เป็น อยู่ร่วมกันนะคะ
ปากเกยอ ปากเกยอ ปา เกยอ ปาเกยอ ปาเกยอ